อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอา FC แฟนคลับแม่ครัวเนาะค่ะ อ่ะ มื้อนี้แม่ครัวได้เดินทางมาอยู่ที่บางปะอินหรือว่าอยุธยาเด้อค่ะ มาเยี่ยมลูกค่ะ ลูกบ่สำบายก็เลยมาค่ะพี่น้อง อ่ะ กะไปไสมาไสกะพก FC แฟนคลับมาคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สิไปไสมาไส อ่ะ FC ก็เป็นที่หนึ่งคือเก่า อ่ะ งวดที่แล้ว เซียนบุรีรัมย์วิ่งล่าง 2 กับ 5 เข้าที่เลขล่าง จับคู่เบิ่งแหน่พี่น้อง 12 13 23 บ่จับ หันจับมาใส่กันนี่ถืกได้เห็นบ่ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เสียดาย เฮาก็มาตามต่อ บ่ต้องเสียดาย รอบนี้บ่เข้ารอบหน้าก็เข้าคือเก่า สำหรับสูตรคำนวณเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิไปคุยนำกันกับเซียนบุรีรัมย์ แม่ครัวต้องเขียนเดือนกับวันที่ไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะหลง อ่ะ ไปคุยนำกันกับพ่อเซียนบุรีรัมย์พร้อมๆ กันเนาะค่ะ รับสายไหมเนาะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลพ่อ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นจังได อากาศหนาวแฮงบ่พ่อ
ก็ลมทั้งวัน กลางคืนตอนเช้าๆ ก็เย็นๆ จังหน่อย
เออ อยู่บ้านเฮาหนาวอยู่ แต่ว่าแม่ครัวมาอยู่อยุธยากะบ่ปานใดพ่อ
อ๋อ ถ้าคุณคงบ่ปานใดเนาะ แต่ภาคอีสานนี่หนาวแล้วล่ะ
ค่ะ งวดที่ผ่านมาของพ่อเนาะ ให้ 2 กับ 5 มาล่าง ฟันล่างอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้อง บ่เกี่ยวกับบนเด้อ ของพ่อแม่นมากมาหลายงวดแล้ว สำหรับพ่อเซียนบุรีรัมย์นี่ แม่นเลขล่างมาหลายงวดแล้ว พ่อ
ครับ
ถ้าพ่อจับ 21 23 มาใส่กันสิถืก 21 เลยดิพ่อ
ครับผม
รอบมันเป็นเลขบ่กี่ตัวแม่พ่อ มันเป็นเลขมีแค่สามสี่ตัวแม่
มีสี่ตัวเอง
หนึ่งสองสามสี่เลขสี่ตัวพ่อวินให้เบิดคู่ตัวเลยเด้อพ่อ
ครับถ้าแล้วแต่ซีที่เน้นที่วิ่งที่วินเอาเนาะ
โอ้ยสิจับให้เลยล่ะพ่อ เอามีจักตัวพ่อเอามาเดี๋ยวลูกสิเขียนให้
ก่อนนั่นผมมันไปเน้น รักเลขห้ารักทิศนะเอาจับเลขห้ามาใส่มันก็เลย ไปคนละนั่นเลยถึงบอกเข้ากัน
เออเฮา
แต่ว่าในตัวของมันมันมีสองสูตร
ค่ะ เอาสูตรหนึ่ง
สูตรนั้นผมคงจะปล่อยไว้ก่อนระวังไว้ก่อนเอาสูตรนี้ละ
เอาสูตรที่หนึ่งก่อนพ่อ
สูตร นี่มันมีอยู่สี่ตัว
ค่ะ
แถววนมาหนึ่งหนึ่งกับสองคือเก่า
หนึ่งกับสอง
แถวล่างมีหกกับเจ็ด
แถวล่างมีหกกับเจ็ด
เน้นไปที่เลขหกหลักสิบ
เน้นไปที่หกหลักสิบเนาะพ่อนะ
ครับผมจับขึ้นจับลง
อ่ะ
จับไปเยง
จับคู่บัดนี้
แถวนี้แหละ
จับคู่พ่อบัดนี้
จับคู่ก็มีอยู่61 62
61 62
71 72
71 72
มีตรงนี้แหละจะกลับจะนั่นเอากลับอะไรก็ได้
ถ้าบ่มักที่พ่อจับให้นี่ก็ วิ่นเอาในสี่ตัว
ให้จับเอาเองก็ได้ ครับ
วิ่นเอาในสี่ตัวนี่แม่นบ่พ่อ
ครับวินในที่โตนี่แหละ
อ๋อบัดนี้พ่อมักตัวใดเป็นการส่วนตัวบ่พ่อ
ผมมักอยู่ เลขหกหลักสิบ
มัก61 62
61 62
อ่ะพ่อ
เราคือ71 72
ค่ะ อันนี้คือพ่อ
แต่มันยังมีสี่ห้อยท้ายอยู่ตัวหนึ่ง
ตัวใดพ่อ
สี่ห้อยท้ายอยู่ตัวหนึ่ง
ค่ะ
จะมาทำรุดจากตรงนี้มันจะไป47นะ
ตัวใดก็พ่อ
4 47 กัน47 กัน47ตัวหนึ่งกัน47ด้วยตัวหนึ่ง
47 ฮะ 47อ๋อ ค่ะพ่อ อ่ะ ตัวเลขแนวทางกันน้อย
มันได้ มันได้ไม่อีกตัวหนึ่งนะเพราะมีสี่ตัวหนึ่งโอ้มันจับไปตรงนี้แล้วว่ากันไว้สัก
ๆอ๋อ
หางหนึ่งเนาะ
มันเป็นลักษณะว่ามันมีอีกสูตรหนึ่งส้นติพ่อ
ครับ
อ๋อมันสิมีเลขสี่อีกสูตรหนึ่งติ
ต้นสี่ น้อยท้ายใช่บ่ต้องเอาก็ได้ หรือจะกันไว้ก็ได้
ค่ะ โอ้ ตัวเลขแนวทางของพ่อน่าลุ้นอยู่เด้อพี่น้อง
แต่เน้นๆก็ เน้นๆก็มีอยู่สี่ตัวเนี่ยละ
ค่ะ ถ้าบ่มักพ่อจับให้วินเอาก็ได้แม่นบ่พ่อ
ครับผมวินมาเลย
วินในสี่ตัว
ครับ
วินในสี่ตัวเลยเนาะพ่อเนาะ
วินมาเลยสี่ตัวละ
โอ้ ชนกันกับของอันผู้หวังดีอยู่ดีนี่ จับ
ชนกันอยู่บ่
61 62 71 72 โอ้ ถืกแล้วล่ะพ่อ เลขล่างถืกคักแล้ว
ถ้าผมเอาไอ้งวดสองสามงวดที่ผ่านมาแล้วผมหา
ค่ะ
หลักสิบมาใส่เอานะ
ค่ะ
ตัวนี้มันก็ได้ขู่มาแล้วเนาะแต่จับตัวอื่นมามันก็เลยผิด
ค่ะ <laughs> บ่เป็นหยังพ่อ
ไปกูหากูอื่นมาใส่มันก็บ่ถูกแล้วเนาะวะ
เลขวิ่งเลขแล่นของพ่อบ่หลุดหลายงวดแล้ว สี่ห้างวดแล้วพี่น้อง สำหรับวิ่งล่างบ่ต้องขึ้นบนเด้อพี่น้อง
นี่
บ่ต้องขึ้นบน ของเซียนบุรีรัมย์นี่
ล่างอย่างเดียวล่ะ
ไม่ต้องขึ้นบน ล่างอย่างเดียวเนี่ย แม่ครัวลืมเขียนล่างตัวละพ่อ
งวดที่แล้วผมก็จับให้อยู่ จับ 51 52 53
จับจังได๋บัดนี้ 2 กับ 1 มานำกันบัดนี้ติพ่อ
2 กับ 1 มานำกัน
อันนี้สุดล่างเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเอาขึ้นบนเด้อ คันขึ้นบนถือว่าผิดแม่นบ่พ่อ
ครับ ครับ วินเอานำกันนี่ละ
ค่ะ <laughs> เอา ขอให้พ่อ
ลองอีกไหมเนาะ
ค่ะพ่อ ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อพ่อเด้อ
ครับผม ครับผม ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ปี 68 เด้อพ่อเด้อ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่ปีหน้าเนาะ
ค่ะพ่อ เจอกันวันที่ 2 ปี 68 เนาะพ่อเนาะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ อ่ะ พี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนบุรีรัมย์ก็ถือว่าแม่นมาก เข้าล่างมานี่ สี่ห้าหกงวดนี่ล่ะพี่น้องนี่ หกงวดนี่ แต่แม่ครัวจำได้ แม่นเป็นแม่น ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนเด้อพี่น้องเด้อ เซียนบุรีรัมย์จัดให้มา สูตรเดียวมีสี่ตัว วินในสี่ตัวเด้อ วิ่งล่างอย่างเดียว วินล่างอย่างเดียว หกตัวมี 1 2 6 7 จับคู่มี 61 62 71 72 ฝากไปนำแน่คือ 47 ตัวเดียว อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะ สำหรับตัวเลขทุกตัวก็เป็นแค่แนวทาง ให้ทุกท่านพิจารณาไว้ก่อนลงทุน อ่ะ มักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ครัวแหน่เด้อค่ะพี่น้อง กดซับสไครบ์ ขอบคุณผู้กดติดตาม ขอบคุณผู้กดไลค์ กดแชร์เนาะค่ะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ